เรื่องมาท่านนี่เด้อ
เลี้ยวเลยนะมันมาบัดนี้หมู่เพิ่นก็มาน้ำหลังบัดนี้ มันเบียดกันมาทั้งสองคันเลยนะสิบล้อนะที่ไปนะขาไปนะเป็นคู่เลยก็ลบที่บาดนี้
อืม อืม
รถสิบล้อ
มาก็เบรกเกือบส้นแล้วพอดีอ่ะ
ผมโล้นที่แรกมันเลย
โอ้
เป็นหยัง
หมอน้ำหมอน้ำไปแล้วเนาะ
ฮะ
หมอน้ำไปแล้วนี่
ไอ้รถมันจอดอยู่ข้างทางสองคันมันสิเลี้ยวที่นี่
ไปเฮ็ดหมอน้ำไหม
เลี้ยวบ่ได้รถข่อยเบรกบ่ทันก็หันไปกลางถนนกับสิบล้อพอดีเตะกันเลยเลี้ยวลงคลองรถเพิ่นจอดของหน้าอยู่สอง
รถรถสิบล้อแซงกันเป็นวะ
แล่นตีคู่กันมามันแซงแล้ว
เออ
ว่าให้ไปจะได้
มันหลบเขาขึ้น
ครับ
มาก็ลงลงไปเลยข้างเพิ่นน่ะ
มันตีแซงแล้วมันหลบเขาขึ้นบัดนี้ผมสิเลี้ยวนี่
ครับ
ดีนะมันบ่ตามผมอีกอ่ะ
ครับ
ตามผมเลยแม่นเบิดล่ะอยู่นำกันเบิดเลย
เฮ้ย
โอ้รถคือแน่นอนแต่ว่า
เรา
เพราะว่าใบพัดมันใบพัดมันเป็นสีได้
เราระวังระวังไอ้น้ำมันแห้งอย่าสตาร์ทโดน
มันว่าสิให้พ่อ อะ
บ่บ่ผมว่าเป็น
เจ้าเจ้ามาจากไสนี่ครับ
บ่บ่บ่เป็นหยังรถมันต้นต้นไม้
เบิ่งเบิ่งหมอน้ำมันไอ้หัวบ่นั่น
บ่บ่
บ่ติบ่ก็ลากได้อยู่
เออ
มาคนผลไม้มาจากไสนี่ จันทบุรีดิ เจ้า
อยู่บ้านโคคานครับอยู่บ้านโคคาน
เจ้าสิไปไสนี่
ไปอุบล
ปาโท <laughs> เจ้าเขาคือใจเลย
ไอ้ไม้บ้ามันคุณไปขายกันเลยว่ารถไปอะไร
ทางโค้งพอดีครับ อืม
ผมตีรถไป
หน้าบ้านบุญธรรมครับหอพักที่พักบ้านบุญธรรม รถสิบแปดล้อแซงกันเพิ่นก็เลยหลบครับ
สิบล้อ เรื่องแมนเบิดแล้วรถเก๋งผมเรา
รถเก๋งก็ใหญ่นี่ก็จอดของทางอยู่มันก็เบรกบ่ได้แล้ว
รถหัวผมอีกที
เบรกบ่ได้แล้วมันไปบ่ได้เนาะ
ถือจะขั้นนี่
หักลงพ่อ
ถ้าเพิ่นบ่ถ้าเพิ่นบ่ลงเพิ่นก็ล่องลำรถไฟแล้ว
น้ำกันสามคัน
อืม
สามคันเลย
นี่แหละทั้งรถผมพร้อมแล้วแม่นเบิดเลยที่
โอ้แล่นไว้แม่นรถมันหลุดโค้งพอดีเนาะ
เออ
บ่ว่าตามสองคันบ่โดนแม่นบ่
บ่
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 เดินคันนี้ดิ
ไอ้คนยา
โอ้เพิ่นเพิ่นมา
มันหลบ
ที่มา
ไว้กันเนอะ
อืม
สิบล้อมันตีคู่ว่างที่แหละมันตีแซงกันแล้วมันหลบเขาขึ้นหลบเขาขึ้นแล้วมันพอมันเห็นรถนี่ผมตีเลี้ยวนี่ตีไฟเลี้ยวไปแล้วนะเพิ่นก็มาน้ำหลังบาดนี้
ครับ ครับ
มันสีแซงกันมันหัวโผล่ขึ้นจังซี่พอรถมา
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเสียเนี่ยอยู่พวกอบตเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิโทรหาอยู่
โอ้ยตายตาย
ครับครับผมอบตของท่านโทรให้
เดี๋ยวเพิ่น โทรหาอบตของงาน เอาละ
เอาประมาณอู้สร้างหำก็ได้อู้สร้างไหนก็ได้
อันนี้มาจากตะวันออกนะครับ มาจากโคคาน
เอา
อันนี้สิไปทาง
บ่เป็นหยังดอก
วัฒนาครับ
เขาเบรกมันอยู่กันบ่เบรกกันเต็มๆละ
โอ้ คนเบรกนะ
เราก็เบรกอยู่เบรกมัน
ครับ ห่วยพ้นยางเขาว่าเขาว่าห่วยขั้นนั้นมันขั้นขั้นที่จอดเบิ้งเบิ้งมารถที่เรามันขาวน่ะ เอ้ยมันกระแทกยังบ่ป้าเก็บหรือเก็บยังบ่ ครับบ่ยัน
บ่ใครอยู่
เก็บหรือเก็บยังนี่มาแล้วนี่มาแล้ว
มันสีมันเบรกเบรกเบรกมันสิอยู่แล้ว
เดี๋ยวเด้อนี่เดี๋ยวค่อยคุยกันเด้อ บ่บ่บ่เจ็บ
เบรกมันสิอยู่แล้วมันเออไปหัก
เออ
ไอ้ไอ้ต้นไม้มันบังอันนี้ถ้าถ้ามันบ่บ่บังมันก็หัก
มีแต่ละมีแต่ลากขึ้นแล้วเนาะ
คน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 บ่เก็บครับ เออ
เอาแค่นี้ละ
พ่อหาบอกให้พี่น้องว่าต้องมาที่นี่บ่ทั่ว
ไปฟันพอดี
เบิ่งเอารถมาซอยเด็กมันถึงแล้ว
นี่ว่าให้รถไถเพิ่นนี่แม่ดึงให้นี่
เออรถมาไวซะด้วย
รถก็ไป ไป
เปิดมีบ่มีบ่ได้ เอาเอาเอาไปเลย ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย
เออเออ
เอาเอาเอา